สวัสดีค่ะในช่วงของวันหยุดยาวนะคะหรือในช่วงของเทศกาลวันแห่งความสุขจริงๆแล้วทุกช่วงเทศกาลที่เป็นวันหยุดยาวๆนะคะเราควรจะจัดสรรการกินของเราอย่างไรดีนะคะนำมีข้อแนะนำแล้วก็มีทริคดีๆมาให้ซึ่งนำอ่ะจะเอาไว้ทำนะคะในช่วงที่เป็นวันหยุดหรือในช่วงที่จะต้องทานอาหารอะไรก็ได้ที่เราชอบแล้วมันอร่อยๆนะคะนำจะมีวิธีจัดสรรคืออย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่นำจะทานเนี่ยนำจะต้องทานให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็นนะคะจะทานอาหารยังไงก็ตามอย่างบางวันเนี่ยนำทานพิซซ่าอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าทานเนื้อปลาอย่างเงี้ยนะคะหรือจะเป็นสลัดสลัดบาร์ของตามที่เราไปชอบทานนะคะสลัดบาร์อย่างเงี้ยนำก็จะทานทานในปริมาณที่เยอะทีเดียวตามที่ร่างกายนำต้องการแต่ก็จะกินพยายามเคลียร์ตัวเองเคลียร์เวลาให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็นนะคะอันแรกเลยคือดูช่วงเวลาที่เราจะกินนะคะทำไมต้องกินให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็นเพราะว่าเวลาที่หลังจาก ช่วงเย็นไปแล้วหลังจากห้าโมงหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ยนำมองว่าอีกไม่นานเราก็จะต้องนอนหลับใช่ไหมคะอาจจะนอนหลับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอย่างน้อยๆนำจะมีเวลาให้ร่างกายเนี่ยย่อยนะคะประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงอย่างน้อยๆให้เขาได้ใช้ได้ย่อยออกไปไม่งั้นเนี่ยมันจะสะสมเป็นไขมันอย่างแน่นอนนะคะและอย่างที่สองเลยนะคะสิ่งที่นำจะต้องเลือกกินอันอันหนึ่งคือเวลาที่จะกินใช่ไหมคะอันที่สองคือสิ่งที่จะต้องเลือกกินพยายามเลือกที่เป็นไขมันน้อยๆนะคะของทอดน้อยๆหรือถ้าชอบจริงๆอย่างบางเรื่องที่นำชอบจริงเช่นอ่าเป็นซุปจะซุปเห็ดซุปหอมอะไรก็แล้วแต่สมมติชอบนะคะแล้วมีหลายซุปก็จะแบ่งไปเลยว่าเออซุปเห็ดชามหนึ่งนะซุปหอมชามหนึ่งนะอ่าต้มยำต้มยำนี่ก็ชามหนึ่งนะอย่างเงี้ยนำก็จะทานแต่ว่าจะไม่ทานประเภทซุปเห็ดสามถ้วยต้มยำสามถ้วยอะไรเงี้ยไม่เอานะคะอย่างน้อยๆถ้าเราจะกิน แบบเยอะจริงๆเลยก็กินแบบให้มันหลากเอาให้ครบจริงๆตรงนั้นแต่อย่างละถ้วยอย่างเงี้ยค่ะวิธีการดูนะคะอีกแบบนึงคือเลือกสิ่งที่เราจะกินนะคะและบางทีนำก็ยอมที่นำจะ นำทานอย่างเช่นทานโทสต์ขนมปังโทสต์นะคะที่ราดที่ราดด้วยน้ำผึ้งหรือช็อกโกแลตนะคะแต่นำก็เลือกว่าเป็นแค่โทสต์ธรรมดานำไม่เอาราดอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันก็ทานไปเลยสองแผ่นสามแผ่นบางทีนะคะก็สี่แผ่นเลยนะคะพร้อมกับไอติมอย่างเงี้ยค่ะคือกิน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 ตามแบบที่เราอยากกินแต่ว่าเลือกหน่อยเช่นถ้ามันมีแบบ มีราดราดไซรัปด้วยเออเลิกไม่เอาเพราะฉันแค่กินแค่กินตัวขนมปังมันก็สุดๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะเลือกนะคะเลือกในสิ่งที่เราจะกินแล้วนำจะมองว่าเราจะอยากกินอะไรก็ได้อย่าพยายามห้ามตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะไม่กินฉันจะไม่กินขนมปังปิ้ง ฉันจะไม่กินไอศครีมไม่เลยค่ะนำก็ไม่ใช่คนที่ลดแบบนั้นนะคะไอศครีมเราก็กินขนมปังเราก็กินไอติมตามร้านตามเซเว่นนำก็กินนะคะแต่อย่างแรกเลยคือดูคือเราจะไม่ใส่ท็อปปิ้งอะไรที่มันสุดๆของไอติมนั้นหรือของอาหารสิ่งนั้นนะคะแล้วก็อันที่สองอันนี้ strict สุดๆเลยนะคะก็คืออันแรกของข้อแรกค่ะเลือกเรื่องเวลาในการกินอาหารให้ดีๆนะคะอ่าแล้วอีกข้อหนึ่งคืออีกข้อหนึ่งนะคะคืออย่าทานเยอะมื้ออย่าทานหลายมื้อเช่นนำทานหนักทานเยอะก็จริงแต่นำอาจจะทานแค่มื้อเดียวนึกออกไหมคะทานแค่มื้อเดียวเช่นวันนี้ต้องไปทานอาหารแบบสมมุติว่าเป็นบุฟเฟ่จะเก็บท้องไว้เลยตั้งแต่เช้าคือฝึก นำฝึกโยคะเสร็จตอนเช้าหรือจะวิ่งออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่นะคะเก็บท้องไว้เลยหิว หิวนะคะเรามีคนหิวเก่งกันทานผลไม้นะคะหิวทานน้ำทานจะทานเป็นคอมบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่หิวทานแบบนั้นทานผลไม้นะคะแล้วก็เก็บเจ้าท้องของเราเนี่ยไว้ทานอาหารมื้อหลักในที่เราเน้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องกินบุฟเฟ่เชิญเลยค่ะจัดเต็มคืออย่าห้ามอย่าอย่ามีความรู้สึกว่า guilty กับสิ่งที่ตัวเองอ่ะกินอะไรไปก็ตามไม่ผิดค่ะไม่ผิดทานได้ทานได้ทุกอย่างแต่ดูเองอันที่หนึ่งเวลาอันที่สอง ปริมาณอาหารนะคะปริมาณแล้วก็ชนิดของอาหารที่เราจะเลือกทานนะคะแล้วอย่างที่สามเลยที่นำบอกเลยที่นำแจ้งไว้เลยก็คือ หนึ่งมื้อนะคะทานคืออย่าทานเยอะอย่าทานแบบนี้ในปริมาณสามมื้อต่อวันทานแค่มื้อเดียวแต่ว่าคืออยากทานอะไรทานเพราะว่านำมองว่าบางทีอ่ะความรู้สึกของเราในการกินอาหารนะคะเราก็ต้องการที่จะ happy อ่ะต้องการที่แบบรู้สึกมันได้เติมเต็มอ่ะเฮ้ยแบบฉันได้กินอะไรหวานๆฉันได้กินอย่างนำอ่ะถ้านำ happy คือเฮ้ยวันนี้ได้กินแบบซุปอ่ะวันนี้ได้กินสลัดครีมอะไรเงี้ยซึ่งจะไม่ได้กินบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อแล้วอยากหนักแค่ไหนหนักลองทำแบบนี้ดูค่ะแต่สิ่งที่นอกจากเราจะทำสามข้อหลักๆแบบนี้ในทุกวันแล้วนะคะสิ่งที่เราควรจะทำเป็นประจำสม่ำเสมอคือออกกำลังกายนะคะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการที่เอาเจ้าอาหารพวกนี้ค่ะเวลาที่เราทานเก็บเข้าไปในทุกวันเนี่ยออกมาให้เขาเผาผลาญออกมาไม่อย่างไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเก็บเป็นไขมันส่วนเกินแน่นอนเพราะนำเชื่อมั่นว่าอาหารที่นำทานตามความตามใจตามความต้องการของนำเนี่ยคือ มันมีปริมาณเยอะ เยอะนะคะเกินสิ่งที่คนเราเนี่ยต้องการในหนึ่งวันความตะกละของตัวนำมีค่ะมีปริมาณเยอะเพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมื่อคุณน่ะเลือกที่จะกินเข้าไปแล้วคุณก็ต้องออกกำลังกายในทุกๆวันการออกกำลังกายมีความจำเป็นเพราะมันคือการสร้างกล้ามเนื้อการสร้างกล้ามเนื้อคือการสร้างถ้านำพูดนะคะมันคือการสร้างเตาเผาผลาญไขมันส่วนตัวค่ะนี่คือกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น ข้อดีมีแต่ดีกับดีการมีกล้ามเนื้อคือก็คือจะกินอะไรก็ได้ไงกินกินแบบปริมาณอะไรอย่างไรก็ได้แต่ control อยู่ในสามข้อแบบที่นำบอกนะเวลาในการกินนะคะแล้วก็ประเภทของอาหารดูดีๆทอดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทานเขาเยอะคืออยากทานทานได้เอาความสุขทานได้แต่ว่า ก็เอาพอจุ๊บจิ๊บมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเออฉันกินละชิ้นหนึ่งสองชิ้นก็ยังดีมันจะได้ทานแล้วเป็นความสุขอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันที่สามคือ มื้อขอให้เป็นมื้อหลักๆของวันนะแค่มื้อเดียวอย่าเยอะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของเรานะเขา จริงๆแล้วไม่ได้ปริมาณนะคะไม่ได้ต้องการปริมาณของอาหารแต่ต้องการคุณภาพของอาหารอย่างที่นำบอกไป หลายๆครั้งที่ผ่านมาว่าเราต้องการคุณภาพของอาหารนั่นหมายถึงว่าถ้าเราทานอาหารที่มีคุณภาพแล้วเราจะสามารถทานได้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องครบสามมื้อแค่หนึ่งมื้อถ้าคุณภาพเต็มคุณภาพเต็มคือปริมาณสารอาหารที่คนเราต้องการมีครบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่ถูกไหมคะถ้าครบตรงนี้ก็คือครบจบนะคะแต่ถ้ายังไม่ครบร่างกายมันก็จะโวยวายอยู่ดีว่าฉันหิวฉันหิวเหมือนที่เวลาเราทานเออขนมปังหวานๆอย่างเงี้ยเรามันก็จะพูดร่างกายมันจะพูดเตือนเราตลอดเวลาว่าเออหิวหิวทำให้เราไม่รู้ไงเหมือนเวลาเราทานชานมไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหิวหิวหิวกินกินกินอีกทั้งที่ปริมาณน้ำตาลจากชานมอ่ะมันเยอะมากๆแล้วแบบเนี้ยนะคะ คือถ้าเราทานอาหารครบ สัดส่วนครบโดสครบสารอาหารแล้วเนี่ยไม่มีความหิวเกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นการที่มันจะโยงกลับมาข้อสามของนำคือทานอาหารเนี่ยให้เป็นมื้อหลักๆมื้อที่เราทานหลักพูดใหม่ว่าหลักๆและหนักๆนะคะให้เหลือเพียงมื้อเดียวนั่นแหละค่ะสารอาหารให้ครบแล้วจบแล้วก็จะไปจะไปสารอาหารครบจบตรงนั้นพร้อมกับความรู้สึกมีความสุขอยากทานอะไรด้วยอะไรตรงนั้นเชิญเลยอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นการจัดการตัวเองในเรื่องการกินนะคะเป็นอย่างดีนะคะลองทำตามสามข้อนี้ดูนะคะแล้วมันนำมองว่ามันจะเอามาปรับใช้กับพฤติกรรมการความอยากกิน ความยังอยากมีความสุขอยู่ในการกินนู่นกินนี่ของเราอยู่เนี่ยให้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างดีค่ะนำใช้หลักการนี้เลยคือไม่ ไม่หักดิบไม่ตัดขาดว่าฉันจะไม่กินนู่นกินนี่กินค่ะแต่กินเออกินน้อยกินขอให้เป็นความรู้สึกของเราว่าเออฉันยังได้กินฉันยังได้มีอะไรเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะลองดูค่ะแล้วเราจะ นำมองว่ามันจะใช้ชีวิตแบบ happy อ่ะอยู่แบบมีความสุขอ่ะว่าได้ทำอ่ะได้ทำแล้วได้ได้กินแล้วได้ลองทำแล้วดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะลองให้หมดทุกอย่างแล้วแล้วตัวสติปัญญาเราเนี่ยจะคัดกรองจัดสรรเองว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีกับร่างกายร่างกายเรามันจะค่อยๆเตือนบอกตัวเองนี่คือหัดฟังเสียงตัวเองไปด้วยว่าเฮ้ยดีจริงไหมกินแล้วมันแน่นท้องมากเลยถ้ากินเช่นถ้ากินแล้วแน่นท้องมากก็ก็จะได้ไม่กินอีกต่อไปแต่ขอให้ได้กินไงจะได้รู้ในครั้งนี้ว่าฉันกินแล้วฉันแน่นฉันกินแล้วฉันปวดท้องอย่างเงี้ยนะคะลองดูค่ะลองบริหารจัดการเวลา ปริมาณอาหารสารอาหารในการกินนะคะ แล้วก็ปริมาณมื้อของการกินให้ดีนะคะ แล้วยังไงเนี่ยสุขภาพร่างกายที่ดีจะค่อยๆตามมาเรื่อยๆค่ะ เราลองเริ่มค่อยๆจัดการตัวเองกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ